นานแล้ว ที่รัก หยุดเล่นโทรศัพท์ก่อน เนี่ยเหยื่อมาแล้ว จัดการให้สำเร็จแล้ว
สวัสดีครับคนสวย คือรบกวนหน่อยได้ไหมโทรศัพท์ผมแบตหมด ผมมีเรื่องสำคัญต้องโทรหาที่บ้านนะ ผมรบกวนยืมโทรศัพท์คุณแป๊บหนึ่งได้ไหม
เออเออคือ
เอางี้เพื่อความสบายใจของคุณ คุณเอาโทรศัพท์ของผมไป แล้วก็เอากระเป๋าตังค์ของผมไว้ ผมขอยืมโทรศัพท์คุณโทรแป๊บหนึ่ง
งั้นก็ได้ค่ะแต่โทรเร็วๆหน่อยนะคะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล ทำไมสัญญาณไม่มีวะ
คุณคะ
ฮัลโหล
คุณคะ
ค่ะ
พอจะทราบไหมคะว่าแถวนี้มีตู้ เอ ที เอ็ม ตรงไหนบ้างอ่ะฉันเดินวนสามรอบแล้วยังไม่เจอเลยอ่ะ
เดินออกไปแล้วก็เดินตรงไปอีกแปดร้อยเมตรอะค่ะอยู่ทางซ้ายมือ
เดินตรงออกไปอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ตรงไปอย่างเดียวเลยถ้าไม่เจอก็ถามคนข้างหน้าอีกทีแล้วกันนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
เอ้า หายไปไหนแล้วอะ เงินก็ไม่มีบัตรอะไรก็ไม่มี เออพี่คะหนูยืม power bank หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
เออขอบคุณค่ะ เครื่องเป็นไรอ่ะทำไมเปิดไม่ติดอ่ะ เปิดเครื่องไม่ได้อ่ะ
เออเดี๋ยวผมดูให้ครับ
อ๋อช่วยดูให้หน่อยค่ะมันชาร์จแบตไม่เข้า
อ๋อ นี่เป็นเครื่องโมเดลครับที่เขาไว้ตั้งโชว์ไม่ใช่เครื่องจริงครับ เผลอไปหยิบสลับกับใครมาหรือเปล่าครับ
เป็นไปไม่ได้อ่ะ
อ่ะ นี่โทรศัพท์คุณ
ทำไมคุณทำแบบนี้อ่ะ
ก่อน คุณเองไม่ใช่หรอที่เป็นคนผิด คุณให้เขายืมไม่ใช่หรอ คุณให้คนแปลกหน้ายืมโทรศัพท์ได้ยังไง ถ้าวันนี้เขาเป็นโจรอ่ะ เขาอาจจะขโมยโทรศัพท์คุณ เอาโทรศัพท์คุณไปทำอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าอาจจะล้วงเอาข้อมูลคุณไปก็ได้ ครั้งหน้าถ้าเกิดมีคนที่ไม่รู้จักมาขอยืมโทรศัพท์คุณอ่ะ ให้คุณให้เขาไปใช้โทรศัพท์สาธารณะจะดีกว่า ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าคุณอ่ะจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแทนนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออยากเตือนทุกคนว่า อย่าให้คนแปลกหน้ายืมโทรศัพท์ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปโทร หรือเอาไปล้วงข้อมูล หรืออาจจะขโมยโทรศัพท์เราไปเลยก็ได้ ถ้ามีคนแปลกหน้ามายืมโทรศัพท์คุณ ให้เขาไปใช้ตู้สาธารณะเอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้คนรอบข้างดูด้วยนะครับ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่ออีก
และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารจากเพจของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย